กราบเรียนท่านประธานที่เคารพ ดิฉันนางสาวแอนศิริ วลัยกนก สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรกรุงเทพมหานคร เขตทุ่งครุ เขตราชบูรณะ แขวงราชบูรณะ พรรคประชาชน วันนี้ดิฉันขอร่วมอภิปรายญัตติ ขอให้สภาผู้แทนราษฎรตั้งคณะกรรมการวิสามัญพิจารณาศึกษา ปัญหาการดูแลเด็กผู้สูงอายุและผู้พิการในชุมชนแออัดค่ะ เด็กผู้สูงอายุและผู้พิการในชุมชนแออัดต้องประสบปัญหากับความยากจนและการขาดแคลน ในสิ่งจำเป็นในการดำรงชีวิต เหล่านี้ต้องเผชิญกับปัญหาความไม่มั่นคงของชีวิต ไม่ว่าจะเป็นด้านที่อยู่อาศัยหรือปัจจัยยังชีพต่างๆ ทำให้เราต้องมาพูดถึงสวัสดิการและการดูแลที่ยังมีปัญหาไม่ได้รับการดูแลอย่างทั่วถึง ผู้สูงอายุและผู้พิการบางกลุ่ม ถูกทิ้งให้อาศัยเพียงลำพัง บ้างก็ตัวคนเดียวไม่มีครอบครัว บ้างก็บกพร่องทางครอบครัวไม่ว่าจะเป็นครอบครัวที่มีภาวะแตกแยก ใช้ความรุนแรง มีบุคคลในครอบครัวที่ติดคุก ติดยา มีสภาพจิตใจ ที่ไม่ปกติ ซึ่งสภาวะครอบครัวแบบนี้ ไม่ได้มีเพียงแค่เด็กที่ต้องพบเจอ แต่ผู้สูงอายุ ผู้พิการบางท่านก็ยังต้องอาศัยอยู่ในสภาพครอบครัวแบบนี้เช่นกัน เด็กในชุมชนแออัด เป็นกลุ่มเปราะบางและขาดโอกาสในชีวิตที่เต็มไปด้วยความเสี่ยง ขาดความคุ้มครอง หลายๆคนมีพัฒนาการถดถอยและล่าช้า เนื่องจากขาดปัจจัยที่ดีในการเติบโต ในการเติบโตของเด็กนั้นมีปัจจัยในการพัฒนาหลายอย่าง ไม่ว่าจะเป็นครอบครัวโรงเรียนหรือสังคมแวดล้อม มีคำกล่าวที่ว่าเด็กคนหนึ่งจะโตมาเป็นผู้ใหญ่แบบไหน ขึ้นอยู่กับสภาพแวดล้อมที่เขาโตมาคำกล่าวที่ไม่เกินกว่าความเป็นจริงสักเท่าไหร่นัก สภาพแวดล้อมที่ดีก็เท่ากับเป็นการเริ่มต้นที่ดี เมื่อเราพูดถึงเด็กๆที่อาศัยในสภาพแวดล้อมในชุมชนที่แออัด เด็กๆต้องอยู่ในสภาพแวดล้อมที่ไม่ดีต่อสุขภาพกายและสุขภาพจิต บ้างก็ไม่ได้รับการดูแลที่ถูกต้อง หรือไม่ได้รับคำแนะนำที่เหมาะสมเท่าที่ควร หรือเรียกกันแบบเข้าใจง่ายๆ ก็คือการเลี้ยงดูแบบตามมีตามเกิด สภาพแวดล้อมที่ไม่ดี ขาดการเลี้ยงดูอย่างเหมาะสม ก็อาจจะมีอีกสาเหตุที่ทำให้เด็กเลือกเดินในทางที่ผิด เช่นการเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดหรือการกระทำที่ไม่ถูกต้อง การลักเล็กขโมยน้อย ซึ่งอาจนำไปสู่การกระทำที่ผิดใหญ่ขึ้นในอนาคต ดิฉันขอยกตัวอย่างในพื้นที่เขตราชบูรณะแขวงราชบูรณะของดิฉัน เมื่อช่วงเดือนมิถุนาปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ดิฉันได้รับเรื่องร้องเรียนจากประชาชน ในพื้นที่ว่ามีเด็กๆสามคน อาศัยกันเพียงลำพังในห้องเช่า ไม่ได้เรียนหนังสือ อาศัยอาหารจากวัดและเพื่อนบ้านที่คอยแวะเวียนดูแลมาจัดหาให้ ซึ่งเพื่อนบ้านจึงได้ร้องเรียนและขอความช่วยเหลือมายังดิฉัน และเมื่อได้ลงพื้นที่จึงได้ทราบว่าผู้ปกครองเด็กๆถูกจับเนื่องจากยาเสพติดทำให้ต้องอาศัยอยู่กันเอง โดยมีพี่สาวคอยดูแลเรื่องค่าเช่าห้องให้ ซึ่งพี่สาวก็มีภาระและครอบครัวที่ต้องดูแล จึงไม่สามารถดูแลและให้ความช่วยเหลือได้อย่างเต็มที่ เคสนี้ดิฉันจึงได้เข้าไปพูดคุยกับทางโรงเรียน เพื่อหาแนวทางในการแก้ไขปัญหา และได้รับการประสานไปยังหน่วยงานพื้นที่เพื่อดำเนินการช่วยเหลือเด็กๆ ปัจจุบันเด็กๆก็ได้รับการดูแลเรียบร้อยแล้วนะคะ ในปัญหาที่เด็กๆยังได้เจอก็ยังมีความโชคดีที่เด็กๆมีครู มีเพื่อนบ้านให้ความสนใจ คอยให้ความช่วยเหลือและให้คำแนะนำ แต่สิ่งหนึ่งที่เราจะลืมไม่ได้คือไม่มีใครจะมาสามารถช่วยเหลือได้ตลอด หากจะมีสิ่งใดที่จะสามารถช่วยเหลือและดูแลเด็กๆเหล่านี้ได้ ก็คงเป็นสวัสดิการและการดูแลที่ดีจากภาครัฐ ที่จะดูแลจนกว่าพวกเขาเหล่านี้จะเข้มแข็งและสามารถเลี้ยงดูตัวเองได้ นอกจากเด็กๆแล้วยังมีผู้สูงอายุและผู้พิการในชุมชน อีกจำนวนไม่น้อยที่ต้องประสบกับปัญหาเช่นเดียวกัน และไม่มีเงินเพียงพอดูแลตัวเองได้ จึงต้องพึ่งพาดูแลลูกหลานหรือคนในครอบครัว เคสตัวอย่างที่ดิฉันพูดเป็นเพียงหนึ่งในอีกหลายสิบเคสที่เกิดขึ้นในพื้นที่ของดิฉัน ที่ได้รับการช่วยเหลือประสานงาน จัดหาอุปกรณ์ต่างๆ เพื่ออำนวยความสะดวกให้กับผู้สูงอายุและผู้พิการอยู่บ่อยๆ ไม่ว่าจะเป็นรถเข็นสำหรับคนป่วยผ้าอ้อมสำเร็จรูปสำหรับเด็กและผู้ใหญ่ นมผงสำหรับเด็ก หรือแม้กระทั่งรถรับส่งสำหรับผู้สูงอายุผู้พิการที่ไปพบแพทย์ก็มี เนื่องจากข้อจำกัดหลายอย่าง ดิฉันเห็นว่าควรจะมีการจัดตั้งกรรมการวิสามัญศึกษาปัญหาการดูแลเด็กผู้สูงอายุและผู้พิการ ตามที่เพื่อนสมาชิกเอกราชอุดมอำนวยได้ยื่นยตินี้เพื่อหาแนวทางการแก้ไขปัญหา และจัดสวัสดิการการดูแลเพิ่มขึ้นให้กับกลุ่มนี้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ